สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแชร์วิธีการทำพริกป่นแล้วก็วิธีคั่วพริกแห้งยังไงไม่ให้กลิ่นฉุนนะคะ อันนี้เป็นพริกแห้งซื้อมาเราก็จะตากแดดสัก สองสาม แดดเนาะแล้วก็เอามาแพ็คใส่ถุงเก็บเข้าตู้เย็นวิธีนี้จะทำให้พริกเรากรอบนานแล้วก็ไม่ขึ้นราได้เร็วได้ง่ายนะคะ เก็บได้นานมากๆนะคะทุกคนแล้วก็ทุกครั้งที่ใช้ก็กรอบมากๆ เวลาเอาไปทำส้มตำอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะล้างเอาฝุ่นออกหน่อยนึงก็ได้นะคะ วันนี้เราจะนำมาคั่วนะคะ ก็ใครอยากจะล้างก่อนก็ได้นะคะ การคั่วของเราวันนี้เราก็จะใช้ไฟอ่อนที่สุดที่เราจะอ่อนได้เลยนะ เพราะว่าการคั่วพริกแห้งเนี่ยเผลอแป๊บเดียวไหม้ได้เร็วมากๆเลยนะคะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะทุกคนจนรู้สึกว่ามันเริ่มส่งกลิ่นหอมนะคะ เราก็จะใส่เกลือนะคะ ลงไปเกลือเนี่ยจะช่วยทำให้ กลิ่นของพริกเนี่ยไม่ฉุนนะคะ จริงๆก็ไม่เชิงไม่ฉุนนะ แต่ว่ามันฉุนน้อยมากๆนะคะทุกคน ซึ่งวิธีนี้ก็จะดีมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยู่หมู่บ้านที่บ้านหลายๆหลังอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเราคั่วพริกกลิ่นฉุนมากๆ อาจจะไปรบกวนเพื่อนบ้านได้เนาะ วิธีนี้ช่วยได้ค่ะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อย่าทิ้งเตาไว้นะ เพราะว่าไหม้ได้เร็วแล้วก็ง่ายมากๆนะคะ สังเกตว่าผิวของพริกแห้งมันจะเริ่มตึงขึ้นมานิดหน่อย แล้วก็สีจะเริ่มเข้มขึ้นนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วเนาะ ก็ให้เราปิดเตาได้เลย จากนั้นใครจะโขลกหรือปั่นก็ตามสะดวกนะคะ ในส่วนของเอ่อเกลือนะคะ ทุกคนก็เก็บไว้คั่วต่อไปได้ แต่ไม่แนะนำให้เอาไปทำเมนูอื่น หรือใครจะทิ้งเลยก็ได้ค่ะ อย่าลืมกรองเอาเกลือออกไปบดหรือว่าไปโขลกก่อนนะคะ วันนี้เราลองวิธีโขลกนะ แต่ว่าตัวเม็ดมันไม่ค่อยละเอียดนะคะ เราก็ขี้เกียจก่อน เราก็เลยเอาที่โขลกแล้วเนี่ยไปปั่นก็จะยิ่งสะดวกและง่ายขึ้นนะคะ ใช้เครื่องปั่นจิ๋วตัวนี้ของเราเลยค่ะ ปั่นแป๊บเดียวนะคะ ก็จะได้เนื้อละเอียด แต่ว่าถ้าใครชอบแบบเนื้อหยาบๆก็วิธีโขลกจะดีกว่าเนาะ จากนั้นให้เราแพ็คใส่ถุงเข้าตู้เย็นจะเก็บได้นานนะคะ แล้วก็หอมมากๆด้วยค่ะ